เรามีต้นแบบความคิดที่ดีที่เหลือจึงอยู่ที่พวกเราทุกคนที่จะมุ่งมั่นทำให้เกิดขึ้นจริงเพื่อความมั่นคงของประเทศของเราวิธีการคือเข้าใจเข้าถึงพัฒนานั่นคือเข้าใจปัญหาเข้าถึงชุมชนและเยาวชนเน้นให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักคิดอันทรงคุณค่าที่สามารถทำให้สังคมทุกระดับมีความสุขได้ และผมเชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้ประเทศชาติมีความมั่นคงและประชาชนมีความผาสุกอย่างยั่งยืน
คิดอย่างพอเพียงคิดอย่างยั่งยืนโดยกอรมน
ผมไปทำรายการมา101 7ย่านน้ำต้องยอมรับครับว่ากอรมนเขามีข้อมูลหมู่บ้านพัฒนามั่นคงเข้มแข็งที่จะร่วมพัฒนากับชาวบ้านมากกว่า 70,000 หมู่บ้านพันกว่าชุมชนแต่เอ๊ะเขามีเคล็ดลับอะไรนะ นี่สิคิดอย่างยั่งยืนนะ <laughs> จะบอกให้ คิดอย่างพอเพียงคิดอย่างยั่งยืนโดยกอรมน.
ถ้าเราฉุกคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลก สังคมไทยคงต้องอยู่กันอย่างพอเพียง
และนำเหตุผลมาใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิต
เราต้องแยกความต้องการออกจากความจำเป็น
วัฒนธรรมของเราที่แบ่งปัน มีความรักเป็นพื้นฐาน ใช้สติและเหตุผล
มีคุณธรรมอยู่อย่างถ่อมตัวไม่ฟุ้งเฟ้อ
คือสังคมพอประมาณ เราเรียกกันว่าโมโซ
คิดอย่างพอเพียงคิดอย่างยั่งยืนโดยกอรมน.